ครับ วันนี้พร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วทางร้านจิดาภาแทรคเตอร์เฮานะครับนำเสนอ L5018 นะครับตัวนี้ปี58ครับสีเดิมครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะครับตัวถังสีเดิมนะครับ สีเดิมเสียบแล็กให้สวยนะครับเก็บสีพื้นนิดนึงตัวนี้ครับมันถลอก จะเป็นสีเดิมนะครับสวยสวยงามๆนะครับเก็บคานใบมีดเก็บสีคานใบมีดน้อยนึงนะครับ สีกระโปรงพวกนี้จะเป็นสีเดิมนะครับสีเดิมหน้าตาสวยครับพร้อมไส้พร้อมลุยครับเป็น ยางหน้าหลังเดิมนะครับปี58งามๆเอ็มดีเบียนพร้อมนะครับตัวนี้ มากับ พร้อม หางหาของหุยนะครับหุย หางหาของหุยหุยเนี่ยจะอยู่อำเภอแกลงนะครับร้านหุย หลังคาสวยไม้สวยนะครับ ตูดสวยนะครับ บอเตกบอลาว พร้อมใส่พร้อมลุยนะครับหลังคางาม หลังคาใหม่นะครับสวยงามนะครับ พร้อมกับชั่วโมงเท่าไหร่ดูก่อน 3,900 ชั่วโมงนะครับเป็น 3,900 ชั่วโมงนะครับ งามๆนะครับเบาะงาม สติกเกอร์ก็ยังเดิมนะครับเดิมหมดเลยสติกเกอร์พวกยัง นะครับ สนใจทางมาจิตภาพเทคเกอร์นะครับ 0968236595 นะครับ